สวัสดีครับ วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ออกจากบ้านมาตั้งแต่แปดโมง ตอนนี้ อีกสิบห้านาทีสิบเอ็ดโมงครับ ไปที่ไหนกันบ้างครับ
วันนี้เราจะไปตลาดวังหลังนะคะ เราไปเอาขนมปังวังหลัง แล้วก็ไป อะไรวะ ทอฟฟี่เค้กสวนดุสิตแล้วก็ไปเอาขนมเปี๊ยะครูสมทรง แล้วก็พิกัดสุดท้ายก็คือไปเอาขนมครกเจ๊แขกจ้ะ
วันนี้เรากำลังที่แรกเราจะไปที่ไหนครับ
สวนดุสิตค่ะ
นี่ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ โฮมเบเกอรี่ ได้อะไรมาบ้างครับ
ได้ขนมเยอะแยะเลยค่ะ
จุดหมายแรกของเรา เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ต้องเดินทางต่อไปอีก
หลังวัง
หวังลัง
อ้าวเลยไม่มีใครโบกกูเลยเนี่ย ทุ่มเลยไหม มองตรงไหนเหรอ กูเห็นทำตาแล้วนะ <laughs> เฮ้ยไม่มีใครบอกจริงๆอ๋อเขาติดธุระ
ก็เขาโบกคันนี้อยู่
อาเจ๊ออกก่อน
กระป๋อซิ่งครับ
รถกระทะ หรือเจ้าคันนี้ ขอบคุณค่ะ โอเคได้ค่ะ
วันที่เขาเปลี่ยนที่นะดูเอาเอง
ขอบคุณมากค่ะ พาเดิน เดินแบบฉบับ มาเนยน้อยต้อยติ่งคือ เดินแบบไม่ดูเฮียอะไรเลย เดินเร็วมาก <laughs> ตรงนี้นะคะมันจะเป็นย่านวังหลัง ส่วนมากเวลามาก็จะแบบ ไม่ค่อยดูอะไรมาก ยกของยกของยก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 เสร็จกลับเลย ก็จะมีแบบเหมือนเป็นโซนหมวดหมู่ของเขาไปก็จะเป็นเสื้อผ้า แล้วก็จะมีโซนของกินซึ่งของกินจะเยอะมาก มากแบบมากๆส่วนตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้า เหนื่อยเหนื่อยจากการขับรถอะ โซนเสื้อผ้าจบนะจ๊ะ โซนของใช้ทั่วไปจบ ส้มโอฉันต้องมาตำฉันอยากกินมากอยากกินตั้งแต่ สองรอบที่แล้วที่มาหิ้วไม่ได้กินสักทีฝนตก วันนี้ฝนแรงอากาศดีมากอ่ะมาโซนของกินจ้ะ หมูทอดเอยไก่ทอดเอยลูกชิ้นเอยอันนี้จะเป็นการแบบ รีวิวอย่างรวดเร็ว อ่ะเนี่ยหมูทอด โอ้ยเหนื่อย เราทำเวลาเพราะว่าฝนจะตกอ่ะนี่ เอแคร์ เออเดี๋ยวรอบหน้าจะมีเปิด เอแคร์ให้ด้วย ถ้าเป็นรอบที่แบบว่าต้องทำเวลานิดนึงคนก็จะเยอะนิดนึงนะจ๊ะ เนี่ยขนมมากมายเอาดูทันดูไม่ทันดูเอา โทษค่ะ คนก็เดินไม่ค่อยหลบกูกูชนแหลก นั่นแหละมันก็มีแบบของใช้ทั่วไปอะไรพวกนี้สำหรับคนที่ถามแล้วอันนี้ก็จะเป็นร้านซูชิที่เป็นแบบว่า ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ติดอันดับท็อปสิบใน ในวังหลังอะที่เป็นของกินติดอันดับอะเนาะ โอ้ย เดินเหนื่อยมากอีดอก อ่ะไปไปยาวๆร้านนี้จะแนะนำ อาหารอร่อยมาก อาหารคือเด็ดเด็ดเลยอ่ะเพราะว่าเนย มากินหลายรอบละ ดูทันไหม ฝนเหมือนปอยแล้วอ่ะ มันฝนปอยหนักแล้วด้วย ฝนตก สองสามแปด
อันนี้เราเสร็จจากวังหลังนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปนนทบุรีครับ นัดไว้สามโมงครึ่งครับ ตอนนี้สามโมงนะครับเหลือครึ่งชั่วโมง อันนี้รถเริ่มติด
ชิดซ้าย
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามแปดอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ตรงนี้มันอะไรว่า
ปิ่นเกล้า
ว้า เด็กเทพนี่ว่า
อ้าวจีนเหรอ บ้านอยู่กรุงเทพไหม หน้าบ้านมีต้นบะเขียบ จี พี เอส บอกว่า กี่นาทีครับถึง
ตอนนี้อีกสิบสองนาทีนะคะเรากำลังไปหาพี่นุชเพราะว่าพี่นุชจะเอาน้ำส้มมาให้ เราจะแวะไปเอาน้ำส้มก่อน หน้าดำความเครียด หลังจากจบน้ำส้มจากพี่นุชแล้วเราก็จะไป รอรับขนมครกเจ๊แขก จากน้องแพร สิบสองนาทีถึงพี่นุช ฟาดเลยฟาดฟาด
นี่มันถนนกรุงเทพด้วย มันขับเป็นออฟโรดเลย ขอเพลงประจำจังหวัดสุพรรณนะครับ ขอเพลงประจำจังหวัดสุพรรณนะครับ
เพลงประจำจังหวัดสุพรรณเหรอ ได้
One two three ไป
ขึ้นต้องมาไงหน่อยลืมเลยอ่ะ ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
สำเนียงภาษา
อีกแปดร้อยเมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยไปยังถนนหมายเลข
ฟังดูก็จะสิ้นดี
ตึ๊ด
สามสี่หก
เพื่อนฝูงล้อกันปนปีว่าพี่ก็มาน้องก็มา
ตึ๊ดตึ๊ด แมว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 
เฮ้ยแล้วเราอะไรต่ออะต้อม
พี่ก็มาน้องก็มาแล้ว
ว่าพี่ก็มาน้องก็มา
เฮ้ยซ้าย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยไปยังถนนหมายเลขสาม
ช่าง
ไม่เล็กน้อยเยอะๆเลยไปเลยเนี่ยซ้ายตามลูก
สี่หก
ช่างพัวปันไลจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ
ศร เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
สำเนียงมันเนออย่างนั้นแต่หัวใจ
ตัด ตัด
ฉันมัน
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
ปึ๊ดปึ๊ด
มัน
อุ้ยน้ำกระเด็นใส่เขา
สมมุติว่ามีนะสาวสาว
มีติดปึ๊บปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
บางคนเห็นใจนะเวลาไปไหนมาไหน ให้พูดว่าเราก็มา
ได้
กูร้องไม่ได้
แนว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  แนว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 ตึ๊ดตึ๊ด
กูขำมาก
แต่นี้ต่อไปเฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปเห็น
เฮ้ย
จะไม่อายแล้วเมื่อมีน้องแก้วมาสอนเจรจา
ตึ๊ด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  แนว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  แนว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 
สวัสดีครับ ผมก็มาแฟนผมก็มา
แนวแนว แนว
เราสองคนต่างคนต่างมาเห็นไหมเราว่ามากันทั้งสองค
แนวแนว ตึ๊ดตึ๊ด แนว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 
น มึงทำกูร้อง
ต้อม
อืม
ยังลุกมานั่งหลับอีก
นั่งคิดอยู่วันนี้จะไปส่งของไหนก่อน
<laughs> มึงกล
มีคน คิดดังไปหน่อย
ลุก
อืม